เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่อง NGURN Channel ของเรานะฮะวันนี้นะฮะแล้วก็มาอยู่กันในเกม FREEFIRE กันอีกเช่นเคยนะฮะก็หายไปหลายวันก็ไม่ได้อัด stream ลง FREEFIRE ลงสักทีก็พอดีแบบว่าติดธุระนิดหน่อยครับคือ ไปถ่ายหนังสั้นมาครับช่วงนี้เอาละฮะ เรามาดูกันบ้างดีกว่านะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างในช่วงนี้นะฮะหลังจากที่อัปเดตมานะฮะก็จะมีกิจกรรม Rampage New Dawn นะครับกลับมาอีกแล้วนะฮะพร้อมกับตัวละคร FREEFIRE ตัวใหม่นะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้ฮะผู้รอดชีวิตคนใหม่ โอ บี นะครับมีฉายาด้วยนะฮะ ดีเจสายพริ้วนะครับ buff ของเขานะครับก็คือสามารถเพิ่มความเร็วในการยิงศัตรูได้ไม่ว่าจะเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่นะครับก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับก็ต้องเติม เก้าสิบเก้า เพชรขึ้นไปหรือราคาประมาณ สามสิบห้า บาทนะฮะก็สามารถรับตัวนี้ไปได้เลยทันทีนะฮะแล้วเท่ด้วยนะฮะตัวนี้นะฮะสายเติมทั้งหลายไม่ควรพลาดเลยจริงๆ ต่อไปครับนะฮะเราจะมาซื้อเอ่อ ชุดสวมใส่นะครับของคาเพลล่านะฮะก็จะเป็นชุดนี้เนาะดูไปดูมาก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นแล้วอยากได้มากเลย คือไอ้ที่อยากได้ไม่ใช่หรอกคือไปนั่งดู stream FREEFIRE Hotshot มาสนุกมากนะฮะอยากจะได้ชุดนี้มากเลย เดี๋ยวมาดูตังค์กันดีกว่าว่าตอนนี้เราสะสมไปเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบสองบาทแล้วนะฮะซึ่งน่าจะซื้อเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรได้พอดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราซื้อไปเลยแล้วกันนะสามร้อยสี่สิบเก้าบาทใช่ไหมก็จัดไปเลยแล้วกันซื้อแบบสดๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปเลย สำหรับเรื่องการซื้อเพชรในเกมนะคุณผู้ชมจะต้องผูกเอ่อ Google Pay ให้เรียบร้อยก่อนนะถึงจะซื้อได้นะครับผมจะเลือกเป็น Shopee Pay แล้วกันผมผูกไว้แล้ว หนึ่งพัน เพชรก็สามร้อยสี่สิบเก้าบาท ก็ซื้อไป โอเคเรียบร้อยครับ ก็เติมแล้วเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะฮะได้มาแล้วเรียบร้อยมีของแถมอะไรไหม เติมเงินสะสมเหรออ๋อคือถ้าเกิดถ้าเติมก็จะได้เพิ่มอีกสองใบนะครับได้บัตรเพิ่มได้บัตรสุ่มอีกสองใบแล้วก็ได้เพชรมาอีก เอ่อหกสิบเพชรนะฮะแต่ถ้าเติมครบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เพชรนะก็จะได้เพิ่มอีกสองร้อยนะครับแล้วก็จะได้บัตรสุ่มอีกสองใบซึ่งเราจะต้องเก็บสะสมไว้นะฮะ มาดูเรื่องชุดกันต่อดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าซื้อแบบถ้าซื้อยกชุดเลยนี่คือ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อแพ็คชุดเซตไอดอลของคาเพล่ากันดีกว่านะครับผมอยากได้มากเลยชุดนี้แต่ว่ามันก็แพงอยู่นะตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ย นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามีคูปองลดราคาอยู่ซึ่งน่าจะใช้ได้นะฮะ คูปองลดราคาเรามีเท่าไหร่เนี่ย มีร้อย มีแปดสิบมีสิบก็คือเวลาใช้เนี่ย ราคาเพชรก็จะลดลงใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาใช้กันเลยนะฮะก็คือลดไปหนึ่งร้อยเพชรก็จะเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะฮะโอเค จัดไปแปดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเดี๋ยวค้างแป๊บนึงสวยครับได้แล้วนะครับผมเซตไอดอลจากคาเบล่านะฮะสวยสวยนะครับโอเคสวมใส่แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับเป็นไงฮะสวยไหมฮะเป็นไงฮะใส่แว่นด้วยเห็นไหมฮะ <laughs> น่ารักดีเออเกือบลืมไปลืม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 ไอ้นี่ถ้าเติมเพชรมันเราจะได้ไอ้ตัวนี้ฟรีใช่ไหมอ่ะงั้นกูเอาเลยแล้วกันนะโหเติมทีนี้ได้ทั้งสองอย่างนะได้ทั้งเอ่อได้ทั้งชุดคาเพล่าแล้วก็ได้ทั้งตัวละครมาอีกโอ้โหโคตรคุ้มเดี๋ยวผมขอดูตัวละครใหม่ก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะก็บัฟของ ดี บี นะครับก็คือเมื่อยิงขณะเคลื่อนที่ความเร็วจะเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ใครที่อยากได้ตัวนี้ก็ไปเติมเพชรแล้วก็ซื้อกันได้นะครับเอาละครับสำหรับการซื้อชุดคาเบล่าก็มีเท่านี้เนาะสำหรับใครนะที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง NGURN Channel ของเรากันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าเป็นไงชุดน่ารักไหม